ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາລູກໆໄປໄຕ້ທູບຢູ່ວັດມະຫາໂຊກ ບໍ່ຕິແຕ່ຂຶ້ນລົດລູກຊາຍຫຼ້າກໍຫຼັບແລ້ວ ມື້ນີ້ລູกสาวมาแปลกมานั่งหลังนำแม่ เบิ่งทรงก็อยากหลับตามน้องอีกแล้ว หันไปเบิ่งพ่อก็ทั้งกินทั้งขับรถ บ่พอเท่าใดลูกชายกลางก็หลับอีก ลูกๆแม่นหลับจนฮอดวัดเลยแต่พากันเลาะเนาะ
มัว
เข้าวัดก็คือค่ำแล้ว แม่นี่ก็บ่ได้เว้าหลายเรื่อง บอกให้พ่อซิ่งรถเข้าไปไวๆ ย้านเพิ่นปิดก่อนเข้าไปฮอดก็ยังเห็นย่าเพิ่นอยู่หั้นเนาะเลยขออนุญาตเพิ่นเข้าไปบูชา
พอ ก็ บ่
ติแต่ลงรถลูกๆก็พากันพาวย่างเข้าไปเลยจ้า
จัก
พาวบ่พาวเบิ่งแต่ท่าย่างเนาะ ทั้งเซทั้งหยุดแล้วก็ทั้งไปต่อเพื่อสิฮอดก็บ่แม่นง่าย และแล้วก็มีไก่ตัวน้อยนำก้นมานำเนาะ บ่ฮู้ว่าหมาผู้ใดเนาะหรือว่าหมาอยู่วัดนี้ ก็คือเป็นมิตรแรงเนาะ นำก้นต้อยๆไปจนฮอดหวังบูชา ในระหว่างการเดินทางเนาะ ย่างเข้าไปนี่ก็แม่นวิวงามแรงเด้อ
อยาก
บอกว่าแม่หมีนี่ก็ทั้งเต้นทั้งหอบแรงเนาะ ทั้งอยากถ่ายภาพเก็บมาให้เบิ่งแหน่ไปเนาะ
ทั้งพาว
ย้านเพิ่นปิดก่อน เพราะว่าคันอยู่โดนก็เกรงใจเพิ่น ทุกคนเบิ่งแหม วิวยามแลงๆนี่งามแรง ที่บ่ฮอดง่ายก็คือลูกๆแม่นย่างหลบไปหลบมาเนาะ เพื่อสิพากันย่างเข้าฮอยก็บ่แม่นง่ายมีนี่ก็ฮ้องนำก้นลูกชาย
แม่
ฮ้องนำก้นลูกขวาเนาะ ไปทางนี้ลูกอย่าไปทางนั้นเด้อ เพื่อสิย่างมาฮอดนี่ก็บ่แม่นง่ายแต่ยังมีจั่วและก็คนในหั้นอยู่เนาะ
ใคร
ก็เลยพากันไปไต่ธูปเสียดายแต่มาค่ำเนาะ
เสีย
พาเก็บบรรยากาศภายในวัดบ่ทั่วซ้ำ มามื้อนี้ก็คุ้มแรงเนาะ คือมาเห็นยามแลงนี่แม่นงามแรงเด้อ
พู้น
สามสี่พ่อลูกเพิ่นก็แม่นย่างไปก่อนแล้วอุกขลุกขนาดเนาะ
พอก็แม่น
บ่จักอุ้มบ่จักจูงบ่จักจับลูก แม่นี่นำก้นแทบบ่ทันเลย มามื้อนี้ทันแต่ได้ไหว้องค์พญานาคเพิ่น ถ้าสิไปไหว้พระอื่นก็คือสิบ่ทันเนาะ แล้วก็เกรงใจคนในวัดแหน่ ย้านเพิ่นพาวปิดมีก็อุ้มลูกท่าพ่อเพิ่นเนาะ
ตอนนี้แม่
พ่อเพิ่นไปบูชา พอบูชาแล้วแล้วก็ฮีบพาวกันกลับเมือเนาะ เสียดายที่บ่ได้ไปไต่ธูปบูชาพระองค์อื่นเป็นหยังเนาะ
แต่บ่
ไว้มีโอกาสหน้าจะกลับมาบูชาเพิ่นอีก ตอนนี้ก็ได้ทำหน้าที่อุ้มลูกกลับ ลูก บี เอ็ม แม่ก็คือเมื่อยแรงเนาะ ตอนมาแม่นย่าง ตอนกลับแม่นแม่อุ้ม
ตอนนี้
ก็ขอโตกลับก่อนเด้อ ค่ำแล้ว บ๊ายบายกดติดตามช่องเฮาแหน่เด้อ
อย่าลืม